สวัสดีครับพี่น้องเจาะลูกหนังครับต้นปวีณจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ไปต่อกันที่คู่ AZ อักมาครับจากฮอลแลนด์เจอกับสเปอร์นะครับเตะกันเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีเหมือนกันนะครับอักมานี่เพิ่งแพ้เฮเลนวีนมา หนึ่งสาม เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นการหยุดสถิติไร้พ่ายเจ็ดนัดรวดของพวกเขาลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับพวกเขายังคงแข็งแกร่งในการที่เล่นเป็นเจ้าบ้านนะครับชนะ ถึง สิบ จาก สิบเอ็ด เกมหลังสุดนะครับส่วนสเปอร์ครับพวกเขาก็พลาดโอกาสเก็บชัยชนะในลีก สี่ นัดติดต่อกันครับก็แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับ อย่างไรก็ตามครับพวกเขาไม่มีโปรแกรมใน ช่วง เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาครับได้พักมาเต็มๆเลยนะครับทีมของแอนส์ปอเตโคกูครับเต็มที่สำหรับเกมนี้เลยทีเดียวนะครับแนวต้านครับออกมาเป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับสเปอร์ที่เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับพวกเขาเคยเอาชนะ AZ อักมามาแล้วนะครับที่สนามลอนดอนของเขาเองนะครับ หนึ่งต่อศูนย์นะฮะภาพรวมสเปอร์ดูเหนือกว่านิดๆครับแต่อักมายังไม่เคยพลาดท่าแพ้ใครในถ้วยยูโรปาลีกในซีซั่นนี้เลยนะครับถ้าเล่นในบ้านตัวเองครับมองแล้วครับเกมนี้เจ้าถิ่นก็จะไม่แพ้เช่นกันนะครับคู่นี้เชียร์ AZ อักมาครับ